เวลาพูดถึงเรื่องสันติภาพเรื่องโกเนี่ยนะ ทุกคนเนี่ยเอาเข้าจริงนะพี่นาก็คิดว่าทุกคนอยากเห็นนะ จะเป็นทรัมป์ปูตินไม่แน่ใจเซเลนสกี้ยุโรปหรืออะไรเงี้ยอยากจะเห็น แต่ว่าตอนนี้ที่เถียงกันคือวิธีการที่จะไปตรงนั้นเนี่ยมันจะไปยังไงสำหรับยูเครนเนี่ยก่อนจะไปถึง peace ที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องมีการหยุดยิงนะซึ่ง อันนี้มันคือปมปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้เพราะว่ากรณีของยูเครนเขาบอกถ้าจะต้องหยุดยิงเนี่ยเขาก็อยากจะมีหลักประกันนะว่ารัสเซียจะไม่บุกเข้ามาอีกขอหลักประกันจากทรัมป์ทรัมป์บอกว่าเชื่อสิว่าปูตินไม่ทำก็คือเป็นหลักประกันแค่การพูดแต่ไม่มี commitment บนกระดาษว่าจะทำยังไงซึ่งเซเลนสกี้ก็ไม่พอใจก็เป็นที่มาของการทะเลาะกันแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ซึ่งเข้าใจว่าทรัมป์ก็อาจจะถูกบีบมาจากปูตินด้วยเช่นกันว่าอะไรที่อยู่บนกระดาษเนี่ยโดยเฉพาะถ้ามันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเนี่ยเราคงไม่รับอะไรทำนองเนี้ยถ้าจะพูดแบบเข้าใจทรัมป์ว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยนะมันก็เป็นอย่างนี้ ซึ่งพอเซเลนสกี้ไม่รับเนี่ยแล้วทรัมป์จะเอาตามแบบเนี่ยก็คือเซ็นดีลแร่ไปก่อนเอาประโยชน์มาก่อนเสร็จแล้วก็เชื่อว่าไอ้ประโยชน์ที่สหรัฐจะได้มีธุรกิจที่นั่นจะเป็นตัวปกป้องยูเครนอันนั้นทรัมป์เชื่อแบบนั้นแต่เซเลนสกี้ไม่เชื่อแบบนั้นเพราะฉะนั้นทรัมป์มีไพ่ในมือเยอะกว่าก็เล่นไพ่ใบต่อไปก็คือหยุดไม่ส่งอาวุธให้เพื่อบีบให้เซเลนสกี้มายอมรับในแนวทางที่ตัวเองเห็นว่ามันดีก็คือลงในดีลแรกเพราะนั้นจับตาดูว่ายูเครนจะเอายังไงต่อฝั่งยูเครนก็ต้องคิดว่าอันที่หนึ่งถ้าไม่มีความช่วยเหลือทางการทหารจากสหรัฐเนี่ยในทางการรบจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะพี่ณคุยกับเพื่อนเมื่อคืนเขาบอกก็สักประมาณเดือนหนึ่งแต่อย่างที่บอกก็ต้องอย่าลืมว่ามันมีอาวุธจากยุโรปแต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นคือขวัญและกำลังใจนะขวัญและกำลังใจมันต้องคิดถึงคนรบแนวหน้านะว่าเออถ้าเกิดการประกาศแบบนี้เนี่ยมันจะสะเทือนแนวหน้าขนาดไหนที่รบอยู่ซึ่งตอนนี้ตามรายงานข่าวบอกว่าจริงๆแล้วในแนวรบเนี่ยยูเครนเริ่มได้เปรียบนะในในโปรสตอฟซึ่งก็เป็นเมืองที่รัสเซียอยากจะยึดมานานแล้วแต่ยังยึดไม่ได้ตอนนี้ยูเครนก็ advance ไปได้มากกว่าที่เคยทำเดี๋ยวเราจับตาดู
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแล้วก็ต้องการสนับสนุนสื่ออิสระอย่างช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีสามารถอุดหนุนสินค้าแบรนด์ทาราได้ในตะกร้าที่ปักไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ